อีกสองดอกนี้ครับพี่น้อง อีกดอกหนึง
ป๊าด
อุ้ย ดอกเดียวกันครับผม
ป๊าด
สามดอกครับ
ป๊าด
เป็นจุ่มเลยครับผม ปาด อุ้ย
เป็นยังไงเลย
อุ้ยขา อุ้ยสี่จุ่มตัวนี้ โอ้ย
เป็นจุ่มจุ่มเลยครับผม ป๊าด
พี่ พี่พี่ครับ ขนาดเว้นในมือเดียวนั่นนี่
สองบ่าวสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนครับมาพบกับสองบ่าวคือเก่าครับผมมื้อนี้
นี่สองบ่าวพาขึ้นดอยครับผม
เมียนครับผม
หลังจากเมื่อวานนี้สองบ่าวพาพี่น้องไปเก็บเห็ดลังแหล่เนาะ
เมียนครับ
ครับผม
เมื่อวานพักขามือนึงครับผมมื้อนี้สองบ่าวพาพี่น้องปีนดอยสูงอีกแล้วครับ
เมื่อวานก็บ่ได้พักวันไหนดอก
กระดอยอยู่ดอยบ่สูงครับหมู่บ่าว
แม่นครับผม
เมียนครับผมมื้อนี้สองบ่าวพาพี่น้องหาเห็ดตะไคร้ครับผมหาเห็ดลังแหล่ทั่วไปครับผม
แม่นครับผม
ไปครับมื้อนี้ไปเรื่องเอาสบายมั้งครับผมมาสิมานบ่ครับมื้อนี้
ไปลองไปลุ้นมึงครับผมดอกแรกแห้งมันห้องมือครับผม
ไป เดี๋ยวได้อยู่ตีนดอยนะครับ เม็ดหน่อย อืมดอกงามเลยครับ มันเห็นเม็ดหน่อยหลายกว่าเมื่อก่อนเนาะ อุ้ยด้านนี้มีแต่จุ่มครับผม พี่บ้า
เทิงพี่ครับผม
แต่ว่าทั้งขางเริ่มออกนะครับ
ป๊าด
พี่ พี่พี่ครับ ขนาดเว้นในมือเดียวนั่นนี่
ไปผมไปเอา
คุณเบ้า
ใส่
ปุ่นทุกคน โอ้ย ผีสองดอกปะ เป็นทึ่ง อืม สองดอกงามๆเลยครับ อีกดอกนึง
สองดอกครับ
ดอกงามๆเลยครับ
สี่ห้าดอกครับผม
ฝนมาตกใจมันขึ้นมีแต่ดอกงามๆครับ
ดีป่ะจุ่มนึง
เฮ้ย เห็นป่ะสองดอก ที่ทางใต้จุ่มนึง
น้ำสองมามากครับผม
โอ้สองจุ่ม
ใส่
ที่ไหนนี้กัน สามจุ่ม โอ้พี่บ้า
หมานที่จุ่มมันครับผม
แค่อุ้ยดอกน้อยๆเต็มเลยครับ อุ้ยสี่จุ่มตั้งนี่ อุ้ยหลายแห้งครับ
งามนะครับผม
นี่จะดอกโอ้ยดอกใหญ่ๆหนาๆเลยครับ อุ้ยดอกนี่
อ่า
ขาเป็นขาดอกเป็นดอกครับผม แต่ละดอกมันจะดอกยังไงเนาะบางมันนี่
แม่นครับ ไปอย่างตำป่นตำเจียวเนาะ
เมียนครับผม
นี่นะ
อุ้ย
ดอกได้กระดอกนั่นครับผม
มีมีแต่ทองขาวๆครับมันนี่ งามคักเนาะ
แม่นครับ
อุ้ยเป็นได้เบิดนี่ โอ้ย
จุ่มจุ่มเลยครับผม
ตัวนี้เห็นไว้แต่รอบก่อนเลยเด้นี่
แม่น
เห็นกำลังไงครับ อุ้ย หลายแห้งครับผม
แม่นครับ เว้นไว้มือเดียวเนาะ
เมียนครับ เป็นไม่มือเดียวออกคักครับผมบัน พี่บ้า ทำไมสิเต็มตาหน่อยก็บอกผมหนีไปหอดปุ่น
หวานคักครับผม
มื่อนี้แต่ในกับมาน้ำสองเบาครับผม
แม่นครับ
นะครับ
เต็มเลยครับผม
มีแต่ผมนี่กับบักลายเลยเนาะ ได้บ่ได้อยู่
ไม่ยากครับ
มากี่เบ้า
ใส่
นี่นี่
หลายป่ะ
อีกห้าอีกหก พูดมันล่างพูดอีกสามอีกสี่
แม่นบ่
เมียน
อ๋อ
นี่ที่ละ
มาเมื่อวานที่ได้แต่จุ่มครับ
เมียนครับ ที่ละที่หน่อยเพิ่น พูด
งามคักงามเลยในกระตาครับ
เมื่อวานแต่ในกระตาแล้วเบา ข้างนอกก็งาม
พี่ว่า
สุดความหมองนี้ได้หลายดอกกันเล่น สองดอกเหมือนกัน ขาใหญ่ครับ เก็บมาได้ข้างล่างมัน
ตัวตาใหญ่ครับผม
เรียงดีๆก่อน
เอาแห้งเนาะ
เอาแห้งครับ นี่น่าเห็ดออกลาย
นี่นะครับช่วงเดือนกันยายนที่สองเบาเคยมาประจำครับ
เมนครับ
ที่เป็นจีออกลายครับดอยนี้
เมนแต่ว่าแต่ละปีสองเบามากแค่มือสองมือเนาะ
ครับ
ปีนี้
ว่าปีนี้ยาวเลย
เมน
ตาใหญ่แล้วครับผม ผู้ใดอยากได้เห็ดไข่ติดต่อสองมามาได้เด้อครับผม เน่าถึงเบิดครับผม
ตัวนี้ก็เน่า
มีป่ะโอ้ โอ้เน่า
ตัวนี้ก็เน่าอู้เน่าที่แบบหลายครับ อุ้ยขา ปลาทิโทครับ
ส่วนสองส่วนสามครับ
มีเห็นครับ เอ้ยแน่บอกว่าหัน
นี่ครับผม มันก็เน่า
เน่าถึงหลายผู้สูงบ้าง
เนียนครับ ได้เลยปะ
บ่ได้บ่ได้ เดี๋ยวนี่ก่อน นี่นะ อุ้ย แต่ละจูมเนาะ
เนาะ
เต็มแล้วบ่
มันอยู่ไหว แต่ละ เอาขึ้นได้หน่อยเถอะ
เฒ่าหลาย
อืม
เฒ่าไปหลาย
ดอกครับ
นี่ครับ
เต็มตาพอดีเนาะ
มี ใหญ่บ้าพุ่มแบกไป
ว่าพ่อให้เต็มง่าย
นี่ <laughs> มาอยากแบกได้เนาะ คนหนักกันวะ
หนักคักครับผมมีแต่งามเลยครับ
พี่บ้า
ได้ป่ะ จูมบ่
อืม ดอกหน่อยจะดอกง่ายนะ นี่ดอกนึง กระตาก็สิโงยเนาะ
ปล่อยให้ไหลลงไปข้างล่างเลยบ้างเขาไปเก็บเอา
เดี๋ยวเจ้า ไปนั่งเอาที่ได้ดอกสภาพดีบ่หรอบ้าง
ครับผมผม เสียดาย วันไม้ได้จุ่มหลายครับ
พี่ครับ เอา
ได้
ได้
พอดีครับ
เอาจิ้มก็ได้เนาะ
แม่นครับ
ใส่ดอก ดอกงามครับ
ไต่นี่ครับผม
โอ้ เอาเยี่ยมไหม โอ้ยได้ อย่างแล้วเนี่ยนี่
จะเต็มตาใหญ่เลยครับผม หาข้าวเดียวครับ
อุ้ย ดอกเห็ดครับผมดอกนึงมั้ง
ได้ปะ
ไหนอยู่
ครับมองที่คนนี้
ข้างใต้กันนี่ครับ
ไก่ก็มีอีกครับผม
มี ดอกยังแข็งยังงามดีเนาะ
แม่นครับ เอา
อันนี้นางสีเขียวเนาะ
แม่นครับ ครับเต็มเลยครับผม นะ โอ้ย เครื่องพังเครื่อง
เป็นเครื่องจูมเป็นตั้งแต่กับบานที่เราเครื่องกันนะ
คุณนะ
หมองว่างกับตากับหาหมองว่างยากเนาะ ครับ เป็นแถวเลยครับผม ในแต่ดอก
ป๊าบ
เป็นจุ่มเลยครับผม อีกข้างอีกดอกนึง ช่วงนี้ก็ต้องเห็นเนาะ
แม่น
สุดก่อนเห็นบ่กี่ดอกครับผม ถึงเทิงกับมีบ้าง เดี๋ยวก็ โอ้เห็ดขาวดิน
ได้ป่ะ
อืมขาบางไงเลยครับ
หลายดอกครับผม
ห้องมีออกห่างๆครับแต่หลายดอกครับผม ใช่หรือเปล่า โอ้ จูมบักงามเลยครับ โอ้ย วันนี้มีแต่ดอกงามๆเด้อครับผม ดอกเน่าถิ่มกระไล่หลาย
ทดสอบฟังซึ่ง
สองดอกครับโอ้ยเครื่องผมก็มีอีกได้ป่ะ เดี๋ยวมือมาเตะไว้นี่ อุ้ยเพิ่นออกแนวนี้ สองถุงครับ วัด ดอกอยู่ทมนี่ครับผม พี่ป่ะจุ่มหนึ่ง พี่ข้างใต้พี่ป่ะ ผมนี่ที่เคยได้หลายๆครับผม แต่มารอบนี้เห็นบ่กี่ดอกครับ พี่ป่ะ มารอบนี้ผมมีออกห่างๆเนาะ
แม่นครับ พี่ป่ะถ้าคุณได้ป่ะ
ได้อยู่ด้วยน่ะ
มีบานไร้ครับผม
นี่นะเอาเว้นไว้มือนึงอ่ะ ปาด อุ้ย ทั้งขาทั้งดอกย่างไงครับนี่ นี่สามดอกป่ะ ดอกหนึ่ง สี่ดอกหนึ่งครับ อุ้ย อีกสองดอกนี่ครับพี่น้องอีกดอกหนึ่ง
อ๋อ
อุ้ย อุ้ยพ่อแม่ดอกเห็ดครับ เดียวกันครับผม
อ๋อ
สามดอกครับ ครับ อุ้ยขาเห็ดครับนี่ พี่จุ่มหนึ่ง
สรุปยอดได้ยอดหมานกับสองบ่าวครับผม
มันนี่มานหมานครับผม
แม่นครับ
ทั้งสองตาเนาะเบิ่งเบิ่งดอกเห็ดพี่น้อง
แม่น จุ่มก็ใหญ่เนาะ
อุ้ย ดีล่ะ
ครับ
แต่ละดอกอือ
เลยกับหมานครับผมมื้อนี้โอ้ยเต็มตา
เมียนครับ หมานพุละสองตา
ครับ
เอ้ยเรียกว่าเกือบสามตาเลยเอ้ย
แม่นครับผมให้เอื้อยมาลองลุ้นเบิ่งเนาะ
เมียนครับผม
บ่อนที่สองบ่าวไปเก็บครับผมสิหลายส่ำใดตื่นตาตื่นใจ โอ้หลายคักเนาะ
เมียนดอกจูมก็มีแต่จูมใหญ่ๆพี่
แม่นครับผมขนาดสองบ่าวเว้นไว้แค่มือเดียวเนาะ
เมียนครับผม
เมื่อวานนี้ไปเก็บเห็ดรังแหล่ครับผม
เมนอุบานหลายแห้งครับมื้อนี้
บานหลายแห้งครับผมคือสิบ่มีคนขึ้นมาเนาะ
ดอกเน่าถิ่มกระไร เมน
ครับ
เน่าถิ่มหลายแห้งครับมื้อนี้
ครับโอ้ยมันหมานประมาณจักโลบ่าวมื้อนี้
มื้อนี้ในประมาณ สามสี่ โล
โอ้
ว่าดอกบานหลายมื้อนี้ครับผม
อะ เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่เขามาเดินทาง กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกับสองบ่าวครับตั้งแต่ต้นคลิปจนฮอดจบคลิปครับผม
เมนครับผมลงมาหอดเสียเปียกเบิดครับผมเปลี่ยนเสียผ้าเรียบร้อยครับ
แม่นครับ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไม่พอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นบ่าวพุ่มขอตัวลาไปก่อนครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
บ่าวพุ่มสวัสดีครับ
ห่างหน่อยห่างหน้าเนื้อครับผม
ไปเมื่อยหลายครับผม
ไป
ดินรั่วแล้วครับ
ห่อนแห้งครับ
เอาแห้งเนาะ
เมียนครับผม